มันเป็นกีฬาพื้นบ้านของประเทศไทยเรา มึงมึงไปแบนอ่ะ มึงไปปิดของเขาอ่ะ มึงรู้เปล่าว่ามึงแม่งไม่รักษาประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยเราเลย สวัสดีครับเพื่อนๆชาวช่อง YouTube ของผมด้วย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ อยากจะมาพูดถึงเรื่องไอ้ เรื่องที่เขาปิดการพนันนะครับ เรื่องที่เขาปิดการพนันพวก พวกไก่ชน พวกอะไรพวกนี้นะ ที่ปิดบ่อนไก่ชนเนี่ยนะ อืม ลองลองทุกคนลองคิดดูดิว่า ว่ามันควรปิดหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะปิดเพราะอะไร ทั้งทั้งที่ผับก็เปิด บาร์ก็เปิด สถานที่การบันเทิงก็เปิด ทุกอย่างแล้วตอนนี้ไม่เห็นสั่งปิด แต่มาสั่งปิดกับไอ้แค่ บ่อนไก่ บ่อนไก่อาทิตย์หนึ่งแม่งก็จะมาชุมนุมกันครั้งหนึ่ง แต่ไอ้ผับไอ้บาร์ มันมากันอาทิตย์หนึ่งอ่ะ มันมากี่คน เออ เนี่ยประเด็นที่หนึ่งนะ เออว่าแล้วทำไมมันถึงจะต้องปิดวะ เออ มันมีเหตุผลอะไรวะ คนก็ไม่ได้แบบมา ถามว่ามาเยอะอะ มาเยอะจริง แต่มันมาแค่ อาทิตย์หนึ่งอะจะมาสักวันสองวันมั้งบ่อนอะ มัน มัน มันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วอะ รัฐบาล ไม่มีเหตุผลดีๆกว่านี้แล้วเหรอ ใครเห็นคลิปนี้แชร์ แชร์ แชร์ไปหน่อยดิ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมัน มัน มัน มันจะต้องเป็นแบบนี้วะ ใครเห็นคลิปนี้แม่งแชร์ไปหน่อยดิ ไอ้เหี้ย มัน มัน มันเป็นเหี้ยอะไรถึงต้อง ต้องปิด ก็ผมก็ไม่มีอะไรมาก อยากจะ ฝากเพื่อนๆ ที่ว่าเล่นไก่ ที่ว่าชอบสะ ไอ้ทางไก่ชน นะครับ ว่า มันทำไมต้องปิดเนี่ย เออ ผมก็อยากจะให้รัฐบาลแม่งมาอัดคลิปลงมาบอกนี่มันมีอะไรยังไง เป็นยังไง อะไรมันก็ไม่มีนั่นอ่ะ อยู่ดีๆก็สั่งปิด มัน มัน ไม่ควรหรอก มันไม่ใช่ระบบของการอยู่ร่วมกัน มัน อย่างนี้มัน ผมพูดไม่ออก ไม่เข้าใจว่ามันคิดอะไรกันอยู่นะ รัฐบาลมันต้องการอะไร ผมก็ไม่รู้อะ ทำไงอะ
กินกิน
จะมา
มันกินไม่ได้
จะมาไอ้เรื่องไอ้ อะไรปราบปรามไอ้นี่เหรอ พวกการพนันนะนะ พวกไอ้เสี่ยโป้อานนท์โดนไปแล้วจะ อะไรจะต้องกวาดล้างอะไร มันไม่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 นั่นอะ มันไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่า ว่าเอาใหม่ นะ รัฐบาลนะ ฝากบอกไปด้วยนะ ฝากถึงนะ ใครเห็นแชร์ไปเลย ว่าทำไมมันถึงปิดบ่อนไก่ ปิดอย่างเดียวเนี่ย แล้วอย่างอื่นมึงทำไมไม่ปิดไอ้ซี่มันสุ่มเสี่ยงเสี่ยงอะไรพวกนั้นนะฮะ มึงกลัวว่าคนจะไม่มีกินเหรอ มึงไม่ต้องกลัวเขาไม่มีกินหรอก ถ้าเขาไม่มีกินเขาไม่ไปเล่นหรอก กูจะบอกให้ ไอ้พวกควาย จำเอาไว้ แชร์ไปเพื่อนแชร์ไป แต่ผมว่าประเด็นสำคัญนะ ก็คือว่าแบบ แดกไม่ได้ นึกออกวะทุกคนว่าวะแดกไม่ได้ แดกไม่ได้ก็เลย นั่น แต่อย่างอื่นมันก็ไม่รู้วะไอ้เหี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่ามันก็นึกออกว่าว่า มันเสียภาษีไม่มากอะแล้วมันก็ไม่เหมือน โอ้ไม่พูดหรอกเดี๋ยวแม่งไปพาดพิงถึงคนอื่น และกีฬาไก่ชนแล้วนะเว้ยจะบอกให้แต่มึงพวกมึงจำใส่หัวไว้นะเว้ยว่า ว่า มันเป็นกีฬาพื้นบ้านที่มีมายาวนานแล้ว มึงไม่ควรที่จะไปนั่นแบบนี้ เข้าใจปะเออฝากไว้ให้คิดแค่นี้เนี่ย มันเป็นกีฬาพื้นบ้านของประเทศไทยเรา มึงมึงไปแบนอ่ะ มึงไปปิดของเขาอ่ะ มึงรู้เปล่าว่ามึงแม่งไม่รักษาประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยเราเลย แค่นี้เนี่ย